No way.
Soother here. Guys, there was a baby that.
คลิปแห่งความระทึกชวนหลอนในวันนี้ รวมเนื้อหาและเรื่องราวที่เหนือธรรมชาติเอาไว้ มันเป็นช่วงเวลาแห่งความลึกลับ ที่หลายคลิปก็ไม่มีคำตอบที่แน่นอน แต่เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะชอบนะครับ และคลิปสำหรับวันนี้มีอยู่ว่า คืนนี้ปาร์เกอร์และเชสเตอร์ ได้เดินทางมาหามิลลี่ โดยที่เธอได้ส่งข้อความมาขอร้อง ให้พวกเขาช่วยมาดูอาการของพ่อเธอให้หน่อย เพราะนับตั้งแต่ที่เสียน้องชายไป พ่อของเธอก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เมื่อพวกเขามาถึงก็ได้สอบถามเรื่องราวทั้งหมดกับเธออีกครั้ง
Okay, Millie, thank you for letting us sit down with you. Okay, so can you tell us a little bit about what's been going on in your house?
My little brother Timmy passed away, and since then, my dad's been acting really weird.
แต่แล้วหุ่นเชิดก็ได้ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังของทั้งสอง ซึ่งก็น่าจะเป็นพ่อของมิลลี่ที่กำลังเชิดหุ่นอยู่นะครับ โดยเขาบอกว่าชื่อทิมมี่
What is that?
และนี่ก็น่าจะเป็นอาการแปลกๆ ที่เธอได้บอกกับพวกเขาไว้ก่อนหน้านี้ ทั้งสองจึงขออนุญาตเธอเพื่อจะติดตั้งกล้องไว้ภายในบ้าน และจะค้างคืนที่นี่เป็นเพื่อนเธอหนึ่งคืน ซึ่งก็ได้พบกับของหลายสิ่งที่อยู่ในห้องทำงานของพ่อเธอ ทั้งอวัยวะมนุษย์ แบบแปลนสร้างตุ๊กตา และเครื่องมือต่างๆมากมาย
Dude, what's in here?
I don't know, but it smells. Okay, I'm gonna set the camera up.
Alright. What?
ต่อมาพวกเขาก็แอบดูพ่อของเธอที่ห้อง ปรากฏว่าเขาได้นั่งคุยกับหุ่นตัวนั้น
Chester, what's going on?
I don't know.
Come on, Dad. I just want to play, play, play.
I don't want to play, Timmy. I'm tired.
จากนั้นพวกเขาก็ได้พูดคุยและให้กำลังใจมิลลี่ ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับห้องนอน แต่แล้วเรื่องประหลาดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อกล้องจากห้องทำงานได้ถ่ายภาพพ่อของเธอเอาไว้ ที่กำลังพูดคุยอยู่กับทิมมี่ แต่ทว่าดูไปแล้ว ก็ดูเหมือนกับว่าหุ่นนั้น มันกำลังขยับได้เองนะครับ จากนั้นทิมมี่ก็ได้โยนบางอย่างใส่เขาจนหมดสติล้มลงไป ต่อมาทั้งสองก็ต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเนื่องจากเสียงหัวเราะของใครบางคนดังขึ้น
Dude, wake up. Do you hear that? Yeah, what is it, bro? I don't know. Come on. No, dude, let's get out.
หลังจากแยกกันเดินสำรวจทิมมี่ก็ได้ปรากฏตัวออกมาและพุ่งเข้ามาหาเชสเตอร์
Hello?
Why does no one want to play with Timmy?
What?
เมื่อปาร์เกอร์ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือจึงรีบตามไปสมทบในทันทีและก็ต้องตกใจกับภาพตรงหน้าเพราะตอนนี้ทิมมี่ได้บีบคอของเชสเตอร์เอาไว้แล้วจากนั้นก็ยกขึ้นติดกับกำแพงด้วยพละกำลังมหาศาล
Jesse, what's going on?
เมื่อเชสเตอร์หลุดออกมาได้ทิมมี่ก็ได้หายตัวไปปรากฏว่าตอนนี้ทิมมี่นั้นได้เข้าไปในห้องของมิลลี่แล้วจากนั้นเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้นพวกเขาจึงต้องรีบหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นในทันที
Is it going into Millie's room? We gotta get out of here. Let's go to the car. Come on. Okay, wait, so you don't want to go help her? Do you want to go in there?
วันนี้ชาวแก๊งของลูน่าได้เข้ามาสำรวจบ้านหลังนี้ซึ่งขึ้นชื่อมากในเรื่องความเฮี้ยนเนื่องจากมันมีอาถรรพ์และมักจะเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้นซึ่งก็เกิดขึ้นตลอดการสำรวจในวันนั้นเช่นก๊อกน้ำที่ถูกเปิดขึ้นเองทันทีเมื่อพวกเขาได้เดินเข้ามาภายในบ้าน
Come on.
No way.
Do we?
Oh my God.
นอกจากนี้ที่บริเวณบันไดก็มีรอยสีแดงของบางอย่างแห้งติดอยู่บางทีนั่นอาจจะเป็นรอยเลือดก็เป็นได้ต่อมาประตูห้องก็ค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆเหมือนจะเป็นการเชื้อเชิญให้พวกเขาทั้งสามเข้าไปดูด้านในซึ่งพวกเขาก็ไม่พบเจอกับอะไรเลย
Dude, it's opening all by itself right now. Look.
No.
I swear. Look,
No way.
Look, look, look.
Oh my God!
Dude, that's opening all by itself.
Oh, get out.
ก่อนที่จู่ๆจะเกิดเสียงดังขึ้นจากภายในบ้านทำเอาพวกเขาสะดุ้งโหยงกันเลยทีเดียว
I don't freaking know. Oh my God!
เมื่อสำรวจมาถึงห้องครัวก็สังเกตเห็นว่าเตาไฟฟ้าได้ถูกเปิดทิ้งเอาไว้หากพวกเขาไม่มาเห็นมันแล้วก็มันก็อาจจะเกิดไฟไหม้ขึ้นได้ด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดนี้ทำให้ลูน่าเริ่มรู้สึกไม่ดีและขอหยุดการสำรวจลงทันทีเพราะเธอรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ไม่ชอบพวกเธอนะครับ คลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้ได้โดยบังเอิญ เมื่อพวกเขาได้ตั้งกล้องทิ้งเอาไว้ที่ชั้น2ของสถานพยาบาลร้างที่มีชื่อว่า Leverly Hills ซึ่งถ้าหากสังเกตดูดีๆแล้ว ก็จะพบว่าได้มีวัตถุลึกลับสีดำบางอย่าง เคลื่อนที่ผ่านกล้องไปอย่างรวดเร็ว ถึงแม้ว่าจะทำให้วิดีโอนี้ช้าลงแล้ว แต่ก็ยังยากที่เราจะระบุได้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร แถมมันก็ไม่ได้ปรากฏออกมาเพียงครั้งเดียวนะครับ สุดท้ายพวกเขาก็ไม่สามารถอธิบายกับเหตุการณ์นี้ได้ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าสิ่งนี้คืออะไรกันแน่ เหตุการณ์นี้ได้เกิดขึ้นในขณะที่เขาได้ไปสำรวจยังชั้นใต้ดินของบ้านผีสิงหลังหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นตัวเขาเองก็ไม่ได้พบเจอกับเหตุการณ์อะไรเลย จนกระทั่งได้ย้อนมาดูวิดีโอที่ถ่ายไว้ แล้วก็ได้พบว่าบริเวณชายเสื้อของเขาได้ขยับไปมาได้เองอย่างน่าประหลาด เหมือนกับว่ามีบางสิ่งพยายามดึงชายเสื้อของเขาอยู่นะครับ
And you're a coward.
บางทีดวงวิญญาณที่นั่นอาจจะกำลังสื่อสารกับเขาอยู่ เพียงแต่ตอนนั้นเขาเองก็ไม่รู้ วิดีโอนี้ถูกถ่ายเอาไว้ได้จากชายคนหนึ่งในโคลัมเบีย เมื่อเขาได้พบเห็นวัตถุประหลาดกำลังลอยอยู่เหนือท้องฟ้า เขาจึงคาดว่าน่าจะเป็น UFO เนื่องจากลักษณะของมันที่ไม่ใช่ทั้งเครื่องบินหรือบอลลูน แต่กลับลอยอยู่บนฟ้าได้ แถมเจ้าสิ่งนั้นยังลอยอยู่กับที่ และไม่ยอมเคลื่อนที่ไปไหนอีกด้วย
What is that? What the fuck is that? Like, what?
ซึ่งดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีเพียงเขาคนเดียวที่เห็นเจ้าสิ่งนี้ เพราะยังมีอีกหลายคนที่ได้ถ่ายวิดีโอของมันเก็บเอาไว้
Aquí podemos observar en el cielo de Medellín.
สุดท้ายแล้วเราก็ยังไม่ทราบว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรกันแน่ คุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่ายังไงกันบ้าง เมื่อเขาได้ยินข่าวลือมาว่ามีการพบเห็นเงาประหลาดของสถานพยาบาลร้างแห่งหนึ่งในประเทศแคนาดานะครับ ที่นี่ยังเกิดเรื่องเหนือธรรมชาติขึ้นมากมาย ทำให้ทีมงานจากช่องนี้ต้องมาบุกสำรวจถึงที่นี่ ดูเหมือนว่าข่าวลืออาจจะเป็นจริง เพราะสถานพยาบาลแห่งนี้ก็ได้ต้อนรับเขาทันที โดยการทำให้แกลลอนน้ำล้มลง จนเกิดเสียงดังน่ากลัวในตอนนั้น
Caves here. Holy shit.
ก่อนจะตามมาด้วยเหตุการณ์แปลกๆอีกมากมาย เช่นจู่ๆตุ๊กตาก็หัวเราะขึ้นมาเองเหมือนกับว่ามีคนกำลังเล่นมันอยู่นะครับ
Creepy.
แถมเครื่องตรวจจับพลังงานก็แสดงให้เห็นว่าที่นี่มีพลังงานที่แรงมากและเมื่อเดินสำรวจไปเรื่อยๆก็มีเสียงเหมือนกับบางสิ่งกำลังข่วนกระจกอยู่ ตามมาด้วยตุ๊กตาที่ล้มลงมาได้เองจากนั้นก็เกิดเสียงดังขึ้นรอบๆและเมื่อเดินตามไปดูก็ได้พบกับรูปวาดที่ใครบางคนวาดไว้ที่กระจก
Oh, I don't feel good.
สุดท้ายประตูบานหนึ่งก็ได้ปิดลงเองต่อหน้าต่อตาของเขา เขาจึงต้องมาหยุดการสำรวจลงและเก็บของออกไปจากที่แห่งนี้ก่อนเพราะเขาเริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว คืนนี้เจได้มาพักค้างคืนยังโรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งประวัติของมันก็ไม่ธรรมดาเนื่องจากความเก่าแก่ของมันจึงทำให้มีเรื่องเล่าว่าพบเห็นดวงวิญญาณวนเวียนไปมาอยู่ที่นี่แต่ถ้าตัดเรื่องน่ากลัวออกไปห้องที่นี่ก็ถือว่าไม่แย่เลยนะครับ ในขณะที่เขากำลังสั่งอาหารอยู่นั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นอยู่หลายครั้ง
My God, look, they got 24 hours. Hello?
ต่อมาโคมไฟที่หัวเตียงก็ค่อยๆดับลงเองทั้งที่เขาก็ไม่ได้เป็นคนปิดมันแล้วไม่นานมันก็เกิดเหตุการณ์แบบเดียวกันกับไฟทั้งหมดในห้องนี้
Guys, all the lights just went off again, except for that one. Whoa! Guys.
ตามมาด้วยรถเข็นอาหารที่เคลื่อนที่เองได้ทำเอาเขาอยู่ไม่สุขเลยทีเดียว
Here, I'm getting out of here. Kermit could just... Yo! Yo! Oh, oh, oh my God! Oh my God!
ไม่นานประตูตู้เสื้อผ้าก็ได้สั่นเองอย่างแรงเหมือนมีคนพยายามจะเปิดมันออกจากด้านในซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มทนไม่ไหวและได้นอนคลุมโปงไปถึงตอนเช้า
Freaking out. The door just freaking opened. Hello? Guys, I'm freaking going under the freaking covers right now. Oh my God.
แต่แล้วก็เกิดเสียงบางอย่างขึ้นเมื่อเขาลุกออกมาดูก็พบว่ามีเงาใครบางคนอยู่ด้านหลังผ้าม่านด้วยตาสีแดงกล่ำกำลังจ้องมองมาทางเขา
Oh my God, guys. Why is there a freaking soother here? Guys, there was a baby that died in here. I'm freaking out, guys. What the heck?
จากนั้นเจ๊ก็โดนบางอย่างเข้าทำร้ายจนเกิดรอยแดงขึ้นที่คอสุดท้ายแล้วเขาก็ทนไม่ไหวและออกไปจากโรงแรมแห่งนี้ในทันที
Guys, did you see that?
Guys, what the hell? Something just freaking choked up my freaking neck. Guys, oh my freaking god.
คืนนี้ทีมงานจากช่อง Ghost Hunter 44 จะมาท้าพิสูจน์บ้านร้างต้องคำสาปที่ชาวบ้านแถวนั้นกลัวกันนักกันหนา เมื่อเดินเข้ามาถึงจู่ๆพวกเขาก็รู้สึกขนลุกแปลกๆ เหมือนจะสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างในอากาศ
Lah, ano yun? Yung mga kaidol, oh. Nagsimula na magsitayuan yung balahibo ko.
พวกเขาจึงไม่รอช้ารีบเข้าไปสำรวจด้านในในทันที แต่แล้วประตูห้องก็ได้เปิดออกมาเองนะครับ และปรากฏให้เห็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ในชุดสีขาวที่เต็มไปด้วยเลือด ก่อนที่ประตูห้องจะปิดลงเอง
Oh, oh, lah! Oh, oh, wow! Oh, oh, wow!
แต่เมื่อเปิดเข้าไปดู เธอคนนั้นก็ได้หายตัวไปจากห้องแล้ว และได้ปรากฏตัวอยู่ที่ข้างนอกบ้าน โดยที่สิ่งของภายในห้องก็ยังคงสั่นเองไปมาอย่างแรง
Oh, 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 oh. Wow, wow, wow! Uy, hala! Oh, hala, hala! Oh!
เห็นดังนั้นพวกเขาจึงออกมาจากบ้านกันก่อน เพราะเชื่อแล้วว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีคำสาปอยู่จริงๆ คลิปนี้ถูกถ่ายเอาไว้ได้ในขณะที่พวกเขาเข้าไปสำรวจยังสถานพยาบาลร้างแห่งหนึ่ง เมื่อมาถึงยังห้องโถงของที่นี่ พวกเขาก็รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่ดูแปลกพิกล และหากสังเกตดูดีๆในความมืด เราจะเห็นว่าเหมือนมีร่างใครบางคนเดินผ่านพวกเขาไปที่สุดทางเดิน โดยที่พวกเขาเองก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่ ซึ่งบางทีนั่นอาจจะเป็นดวงวิญญาณที่เสียชีวิตอยู่ในสถานพยาบาลแห่งนี้ ฟิลได้เดินเข้ามาสำรวจยังชั้นใต้ดินของบาร์เก่าแก่แห่งหนึ่ง ซึ่งเจ้าของร้านมักเล่าว่าจะได้ยินเสียงคนเดินไปมา หรือมีเสียงคนคุยกันด้านล่างนี้ และมักจะเกิดขึ้นในตอนกลางคืนเท่านั้น ซึ่งผมก็เชื่อว่าพี่น้องหลายคนน่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับ เกี่ยวกับบาร์เก่าแก่ใต้ดินที่อยู่ในต่างประเทศ มักจะพบเจอกับสิ่งแปลกๆ หรือไม่ก็เป็นเหตุการณ์โพลเตอร์ไกสต์กลับมาที่ฟิลต่อนะครับ เมื่อเขาเดินสำรวจไปเรื่อยๆ ก็ได้พบเข้ากับประตูตู้บานหนึ่ง ถูกเปิดแง้มเอาไว้ เขาจึงตัดสินใจจะลองเปิดมันเข้าไปดู และสิ่งที่อยู่ด้านในก็ทำให้เขาเกือบจะหัวใจวายตาย เพราะด้านในนั้นเป็นหุ่นที่ถูกสร้างขึ้นมาและตกแต่งให้ดูเหมือนกับคน แต่ใบหน้าของมันนั้นกลับดูน่าขนลุกยังไงชอบกลนะครับ
Oh, jeez!
Oh, jeez. Okay, it's a theater. I'm sorry. Okay.
แล้วจู่ๆเสียงเปิดประตูก็ดังขึ้นทำเอาเขาสะดุ้งโหยง
Jeez! No, I didn't do that. That sounded like it came from down the end of this hallway.
จากนั้นแผ่นไม้ก็ได้หล่นลงมาต่อหน้าต่อตาของเขา เห็นดังนั้นเขาจึงรีบวิ่งหนีออกมาในทันที ไม่รู้จะอยู่ทำไมต่อแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ